ฟึบ อุ้ย140แล้วอ่ะ อันนี้ครบรอบ ครบรอบ เอาน้องแฮร์รี่ แต่เหมือนขาจะแข็งแต่ว่าก็ต้องเอาให้เข้าท่านะ เนี่ย น่าจะเข้า เนี่ย เห็นไหม รอบอันนี้ขาแข็ง แต่ตัวเนี้ยไม่น่าได้ เพราะมันแบบเสมอป่องเลยอะ อุ้ยไม่ได้แล้ว <laughs> ตัวเดียวพอ ว้าว เสียบรูไม้กวาด เล็งไม่แม่นเลยค่ะทุกคน จริง ไม่คิดเป็นอื่นดีกว่า เหรียญน่าจะพอเหลืออยู่ แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเก็บก่อน เก็บในกระเป๋าก่อน จะมาเดินโลตัสไม่ได้เดินแล้ว อันนี้ก็รอบ150เนี่ย เห็นไหม แต่ว่าเคยลองรอบที่แล้วขามันอ่อนๆ เหลืออยู่2เหรียญเองทุกคน สวัสดีค่ะคุณอิง อ่ะหนูจะลองคน โคเลโคเลโคเลมันจะมาให้ไหม โอ้ย ตัวอ้วนเหมือนหนูเลยค่ะ ดูดิ ไม่มีร่องไม่มีรอย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวด้านบนนี้อาจจะได้ ตายละ เหรียญหมด รอบที่นี่ตัดไวด้วยนะ ประเด็นนะ ลูกบอลมาแทนคุณยูโอนะคะ อย่าพึ่ง <laughs> เสิร์ฟหนูนะคะ เฮ้ย ตัวนั้นน่ะ ตัวที่มันลอยอยู่อะ ถ้ามันแบบ ลอยมาถึงด้านหน้าได้ มันจะเสิร์ฟหนูมากเลยอะ แต่น้องจะมาถึงไหมอะ หรือว่าต้องลากๆ คอแขนครับตัวนี้ครูอิง หนูเคยคอแขนแล้วค่ะ แต่ว่า ขาระเบิดระเบ้อเกินไปค่ะครูอิง ขามันระเบิดระเบ้อเกินไปค่ะ หนูเลยไม่สู้ มันเลยต้องรอบอย่างเดียวเลย โอ้โห ยืนคนแบบ ชีวิตแบบ ท้อแท้เวอร์ เคยคีบตู้นี้แล้วนะคะ คือ ทำใจเอาใช่ ตู้แอปเปิลทำใจคือต้องรอบอย่างเดียวอะ หนูเป็นคนพิชิตอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่พิชิต เป็นนักสู้ค่ะ หนูเป็นนักสู้ จะมาเดินโลตัสไงล่ะ ของจะซื้อในโลตัสอะ ไม่ได้ซื้อเลย หยอดตู้หมดละ อุ้ยอุ้ยมันงัดอันนี้ขึ้นมาว่ะมันงัดตัวนี้ขึ้นมา อ่ะคนไป คนไม่จำกัดก็คนไป ที่โลตัสหลักสี่ครับ โลตัสหลักสี่ตรงข้าม Best Weather BW Hotel เขาทำเป็นตู้จำหน่ายจริงๆอ่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะครับเอ้า มันจะงัดขึ้นมาไหมรอดูนะโอ้โหขา <laughs> จอยคือไม่ไหวแล้วเปลี่ยนจอยได้แล้วนะคุณพี่ <laughs> ดูนะขาแบบ นะ <laughs> ไม่มีแรง ไม่มีแรง อยู่โลตัสหลักสี่ครับอันนี้รอบ200แต่หนูได้ไปละ น้องน่ารักมากมอนอมิเนียน นิว อันนี้ก็รอบ200อันนี้ก็200 200เหมือนกัน รอบน่ารักนะทุกคน อุ้ยอันนี้คือตุ๊กตาอะไรอะ รอบ200เหมือนกัน แต่ไปเล่นตู้พวงดีกว่า ตู้พวงอะรอบแค่100เอง ปังๆเลิศๆขอบคุณค่ะคุณเมย่าติดตามกลับยังโอเค ดูดิ รอบแค่100เองเนี่ยทุกคนดู100อันนี้หนูได้มา2พวง อันนี้มีสิทธิ์2พวงไหมเนี่ย รู้ละนี่2พวง2พวง มา เพิ่มสัก1ใบ เพิ่มสัก1ใบแดง เพิ่มสัก1ใบแดง เราได้2พวงแล้วเราต้องเอาเพิ่มนะคะ หมีพาราบาวิวจริง ตู้รับนะคะรอเล่นไม่รับหรอกมาเลย เมื่อกี้หนูหยอดไปทั้งหมด1ใบแดงแล้วก็อีก2เหรียญ ได้มา2พวงอี ปังมาก โลตัสก็จะปิด สภาพ เอาตู้ไหนดีอ่ะอันนี้มีแล้วอ่ะ2ตัว ทางไหนดีอ่ะทางนี้หรอ หรือจะทางนี้ อ่ะทางขวาหรือ ทางซ้ายทางซ้ายหรือทางขวาทางขวาหรือทางซ้ายทางซ้ายหรือทางขวา บนสนป ตู้นี้ หมีมินเนี่ยน มันตู้รอบ100นะทุกคน อันนี้ก็100มีอันเนี้ย200เหลือแต่น้องรอนแล้ว มา เอาไหนดีอ่ะ เอานี้ก็ได้อะ เพราะว่า โอ้ยลำโพงดังมาก เอ้ยเนี่ยเห็นไหมคีบมาได้สองอัน เอ้ย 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 ตัวละครสองเหมือนกันฮะ อันนี้ อุ้ยมันเข้าป้าย มันเข้าป้าย อุ้ยมันไม่ขัดอะถ้าเป็นขายางมันขัดแล้วนะ เนี่ย หูอันนี้สามพวงได้ไหมเนี่ย หรือมันมีแค่สองพวง สามแล้วทุกคน อุ้ย ขามีแรงเด้อ หูถ้าหยุ่มตรงเนี้ยสามพวงได้ไหมเนี่ย เนี่ยลองหยุ่มดูนะ จริง <laughs> รอบ99อ้าย ทุกคน เนี่ย เล็งตรงเนี้ยสามพวงได้ไหมอ่ะ เนี่ย รอรอบไหมเนี่ยสามพวง เออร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 อบกรอไป คลิปเล่นก่อนคลิปเล่นก่อน คลิปเล่นก่อน หก จะคีบยางเอาอะทุกคน เจ็ด เจ็ดแล้วนะทุกคนเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว ขาเดียวเก็บมาหนูจะเอารอบทุกคน เอารอบดีกว่า ขาเดียวตรงเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย น่าจะได้ แต่เราคีบเอารอบก่อนนะคะ เราโลภมากแต่เราขอมีลาภนะคะทุกคน จริงๆอ่ะสองตัวตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเราไม่โลภนะคะ แต่ถ้าเราโลภแล้วก็ <laughs> เฮ้ยทุกคน รอบแล้วค่ะ รอบแล้วรอบแล้วรอบแล้ว เอาตรงไหนอ่ะ คือถ้าตรงเนี้ยสองตัวได้แน่ คิดว่า แต่ตรงเนี้ย คีบห่วงสามห่วงมันจะได้ไหมอ่ะ รอบแล้ว โอ้ย เฮ้ยโอ้ย หนูได้ครบรอบมาสองอันตอนแรก อีอี เอานี้ไหมทุกคน เอานี้ไหม นี่ไง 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 เฮ้ย อย่าพึ่ง โอเค รอบยังไม่ตัด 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 เอาตัวนี้ไหม นี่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 เอาตัวนี้ตัวนี้ สองพวงไหมอ่ะ สองพวงเถอะ อุ้ย รอบยังไม่ตัด ยังไม่โดนเซ็นเซอร์ ยังไม่โดนเซ็นเซอร์ มาดิ โอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้ย พวงเดียว อ๋อ ได้พวงเดียว เหลือเหรียญเดียวทุกคน เหลือเหรียญเดียว จะลงไหมอ่ะ ไม่อยากแลกเพิ่มนะ อุ้ยเดี๋ยวแลกเพิ่มละเดี๋ยวแลกเพิ่มละแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวจะมาเอาแป๊บนึง เดี๋ยวแลกเพิ่มละสภาพ อ่ะ ไปให้สุดค่ะทุกคน อีหนึ่งใบแดง วางแผนผิดไปหน่อย จริง จริง หยอดไปเหรียญหนึ่งอย่าเพิ่งตัดนะ ถ้าตัดนี่โกรธนะ ตัดไวเร็วกว่าความเร็วแสงอีกนะ โลตัสอย่าเพิ่งปิดนะคะ <laughs> นั่งคลิปน้องเนยอยู่ นี่ เอ้ยยังไม่อุ้ยตัดแล้ว ตัดโคตรไว <laughs> แลกมา10 เหรียญพอดี ลงลงนี่ลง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  <laughs> เลิศไหมล่ะเลิศไหมล่ะ เลิศไหมล่ะ นี่เหลืออีก9 เหรียญถ้าครบรอบทำไงอะ เจ้เหลืออีก9 เหรียญน่ะ เอาตู้นี้ดีกว่าไหม อีกตัวได้เลยใช่ งั้นหนูต้องไปสำรองเหรียญตัวเองอีกใบ20ใช่ <laughs> เพราะรอบตัดเร็วมาก เร็วกว่าความเร็วแสงอีก แลก20พอนะคะ อ้าว โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเจ๊เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย เหมือนกันไหม ที่ไหนคะโลตัสหลักสี่ทุกคนรอบ100เอง โลตัสหลักสี่เนี่ยมาเล่นเลย แต่หนูเสียดายตัวนี้ว่ะ เอารอบตรงนี้ก่อน น่าจะคนละเหรียญละ อุ้ยดูดิ จบ2 เหรียญได้ไหมเนี่ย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  เฮ้ย อย่าท้านะ โอ้ยไม่ได้แล้วแหละ <laughs> 4 เหรียญละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ยแต่มันมี2ป้ายนะทุกคนถ้ามันครบรอบมันได้2อยู่แล้วแหละอันเนี้ย โอ้โหเพลงเปิดดังเวอร์5ละ5ละ5ละ หกละหกละ คลิปเหนื่อยเดินเหนื่อยจริงคุณนะ <laughs> ปวดเท้าหมดแล้วเนี่ย7ละ นี่8อุ้ยมันเข้าล็อกพอดีเลย อีก2เหรียญ จะได้ไหม อุ้ยครบรอบแล้วเอาตรงไหนอะเอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละครบรอบ โอ้ยได้ตัวเดียวชัวร์ <laughs> ลองเอาไกลๆสิไกลๆไม่น่าได้ มันก็ต้องสู้ตรงนี้แหละ เงียว ตู้นี้ด้านขาอ่อนแรงซะงั้น อุ้ยอุ้ยโอเค โอเค อ้าว พึ่งนะคะ มาไหมมาไหมอุ้ย ตู้แกก็เสียงดังเกิน ไป มีแรงไหมเนี่ยตู้ด้านนี้ดีกว่า ตู้ด้านนี้คือ บอกได้เลย อ้าว อย่าเพิ่งตัดนะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วทุกคนมาไหมยังไงส่งพวงส่งพวงอ้ายมันลงพวงเดียวอีกแล้ว <laughs> แต่ครับ มันลงพวงเดียวอีกแล้ว <laughs> อ่ะ มีเหลือสุดท้ายแล้วนะ ไม่แลกเพิ่มแล้วนะ ไม่แลกเพิ่มแล้วนะ โอ้ยฉันก็ต้องแลกเพิ่มหรอ <laughs> 50พอ50พอ50พอ คีบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วตอนนี้ <laughs> เหลือแค่แบงค์นี้แล้วนะพอแล้วไม่เอาแล้ว เหลือพวงเดียวว่า แล้วคำนวณผิดพลาดตรงไหน ขำวันนี้ชิบหายเลย ของไม่ได้ซื้อแล้วค่ะคีบอยู่เนี่ยแหละค่ะทุกคน คีบหมีน้อยก็ไม่เอาไม่เอาอ่ะหมีน้อยอ่ะ เอาน้องเนยดีกว่าน้องเนยน่ารัก เนี่ย หนูจะได้กลับบ้านไหม ลงว้ายไม่ลง ขึ้นเถอะอยากกลับแล้วโอ้ยไม่ลง ตู้นี้ขาไม่มีแรงเหรอ โอ้ยมันหมุน ขามันหมุน อ่ะได้ไหมได้ไหม โอ้โหทุกคนเหรียญสุดท้ายแล้วอะ จนจะรอบอีกแล้วอะ หาทำมากบกเอ้ย อ่ะเข้าแล้ว มาไหม โอ้โหแรก <laughs> เหนื่อยใจกับตัวเอง หมดเป็นพันเลย <laughs> กำติดจรวดเลยสิครับวันนี้ ต้องรีบวิ่งก่อนเดี๋ยวรอบตัด6เหรียญละ บอกก่อน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตัด <laughs> เดี๋ยวไม่ตัดทุกคน6อยู่ ว้าย ชีวิต ลำบากลำบนต้องครบรอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย คีบไป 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 บิ๊กซีครับโอ้ยไม่ใช่บิ๊กซีโลตัส <laughs> อีก2เหรียญครบ อ่ะ แล้วเหรียญนี้ฉันจะไปเอาที่ไหนล่ะพอมันครบแล้วเนี่ย โลตัสหลักสี่ครับรอบแค่100เองทุกคนมาเอาได้ มาไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง คือคีบสายมันไม่มามันต้องพ่วงตัวด้วยเหรอ โลตัสหลักสี่ครับโลตัสหลักสี่ นี่มาอุ้ยมาพวงเดียว
Congratulations.
จ้า congratulation จ้าสั้นฉันเนี่ยแหละ congratulation กูเนี่ยแหละ <laughs> ขึ้นไป เอา เนี่ยแล้วมันก็มาคู่กันแบบเนี้ย คือมันจะได้แล้วว่ามันก็ไม่ได้สักทีอ่ะ พอแล้วไม่เอาละ โดนล่อซื้อฉ่ำเลยวันนี้ ขามันหมุนอะทุกคน ดึงห่วง อันนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ได้เลย โอ้ยจนจะครบรอบอีกอันหนึ่งละ ปล่อยจริงค่ะ ปล่อยดีที่สุดนะคะ อ่ะ <laughs> ปล่อยดีที่สุดค่ะปล่อยวางนะคะ เนี่ย โอ๊ย ปล่อยวาง เอ้า ไม่วางละเหลือแบงค์สุดท้ายเอาให้มันสุด เอาให้มันสุด หมดละ หมดเสี้ยนจินละ ไม่วางแล้วตอนนี้ ไม่ปล่อยแล้วไม่วางแล้ว เดินกลับมา <laughs> เฮ้ยมันล่อหนูอ่ะทุกคน ก็คือรอบคือข้อเสียของรอบต่ำมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ6แล้วเนี่ยเห็นไหมอีก4เหรียญ เนี่ย7ละ เอา ไม่ได้ไม่กลับวะวันเนี้ย สู้สักตั้ง เฮ้ยอันนี้คีบ2ตัวได้ เผื่อมา อุ้ยเสียดายจัง ครบรอบแล้วเนี่ยเล่นจนครบรอบ เล่นจนครบรอบอีกแล้ว เล่นจนครบรอบอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ยพวงเดียว สภาพ สภาพ ยกไงอะหนูไม่มี เหรียญแรกละ ไม่มีใบแรกละพอละ นี่อันนี้ได้ไหม โอ้ย อุ้ย เหลือ3เหรียญลงเถอะลูก อุ้ยเหลือ2เหรียญ อุ้ยเหลือเหรียญเดียว พอละ ไปถามพี่เขาว่าพี่เอานี้ให้หนูได้ไหม หนูจะกลับบ้านละ พอ <laughs> โอ้ยกดตรงป้ายได้ไหมคะไม่ได้แล้วค่ะทุกคน จนครบรอบนะคะ ไม่มีเหรียญไม่มีอะไรแล้วอีก40ก็ไม่มีแล้ว หมดทุกอันนี้แล้วทุกคน ขอบคุณมากค่ะครบรอบครับ40หนูไม่มีแบงค์แล้วค่ะทุกคน ไม่มีเหรียญแล้ว เดี๋ยวรอบมันน่าจะตัดมั้งไม่มีแล้วอะ โอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะ <laughs> ไปละไปละไปละเดี๋ยวโชว์ให้ดูโอเค แป๊บนึงนะคะหนูขอวางหน่อยนะคะทุกคน เล่นหมดกับพันสภาพ ข้าวของก็ยังไม่ได้ซื้อ นี่ เต็มไปหมด เต็มไปหมด มันอีก40 บาท40เองอ่ะ แต่รอบมันน่าจะตัดแล้วแหละเพราะว่าแป๊บเดียวก็ตัดละ กี่พวงเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคน โอ้โห โอเค